ตัวกัน วันนี้เรามาแต่งตัวนะ แต่งตัวคนเล่นน้ำสงกรานต์ เป็นคนเล่นน้ำสงกรานต์นะ อันนี้หา skin นะ อันนี้จะเลือกตัวไหน skin ตัวละครนี่ มันเล่นน้ำสงวันนี้เรามาเล่นน้ำสงกรานต์ เล่นน้ำสงกรานต์กัน เล่นน้ำสงกรานต์ เล่นน้ำสงกรานต์กันวันนี้เรามาหาตัว นี่เลือกตัวนี้อีหัวมาม่า หัวมาม่าใส่กางเกงช้าง อันนี้เป็นกางเกงเสื้อสงกรานต์แล้วก็ใส่กางเกงช้างไปด้วย นี่ เอออะไร เนี่ย วันนี้เรามาเล่นกัน วันนี้เรามาโปะแป้งกัน เอาซื้อนี่ชึบ โปะวันนี้โปะแป้งให้เพื่อน อุ้ย ใครสาดน้ำใส่ใบเตยเนี่ย อุ้ยอุ้ยไม่ ใครโปะแป้ง ใครโปะแป้ง ใครโปะ อืม นี่นี่ โปะแป้งให้ วันนี้เรามาโปะโปะแป้ง นี่คือแต่งนี้คืออีหัวมาม่านะ หน้าหน้าตาอีหัวมาม่า วันนี้เล่นน้ำสงกรานต์ เล่นน้ำสงกรานต์ เอ้ยนั่นนั่นอะไรอ่ะ เอ้ายังล็อก วันนี้เรามานี่คือแป้งโปะเออเรามาโปะหน้าเพื่อนกันนะ วันนี้เรามาโปะหน้า วันนี้เรามาโปะหน้าเรา วันนี้เรามาเก็บของวันนี้เอาของออก นี่ วันนี้เรามาเล่นแมปบ้านนากันนี่ ชึบ แมปบ้านนาขอซื้อนี่ปืนฉีดน้ำนี่ วัวด้วยกัน ฉีดน้ำฉีดน้ำ ฉีดน้ำฉีดฉีดฉีด มันมาฉีดน้ำฉีดน้ำฉีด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  ฉีดน้ำกันไปฉีดน้ำ เล่นน้ำสงกรานต์กัน วันนี้เรามาวันนี้เรามาเล่นน้ำสงกรานต์ เป็นอะไรเนี่ย ไม่ใช่
แม่
นี่คือ
ร้อนพูดไปเอาตังค์ลุงลงไปค่ะ
โอเคนี่วันนี้เรามาเล่นเล่นน้ำสงกรานต์อู้เล่นน้ำสงกรานต์ เอามา นี่คือร้านกาแฟโบราณเลือกอันไหน
ร้อนยังร้อน
เลือกเป็นอันน้ำนี้กัน
ร้อนป่ะ
นี่
ก็จะเปิดแอร์หน่อย
เล่นน้ำสงกรานต์
เจ๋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  เจ๋เจ๋เจ๋
พี่ เล่นน้ำสงกรานต์
เจ๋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 
วันนี้ เล่น นี่ นี่
โอ้ย
เล่นน้ำสงกรานต์นี่คือปืนฉีดน้ำ ปืนฉีดน้ำ อุ้ยตัวอะไรเนี่ยลิงตัวอะไรเนี่ยนี่มาลิง นี่มาลิงด้วย ติมรถไหนเอาติมรถนี้ ตามแต่ไปเตยฮะเตยเอาไอติมเจ๊ กินไอติมให้หมด นี่วันนี้กินไอติม นี่นี่คือมีขี่ควายด้วย
ไอ้เชี่ยโคตรสวยเลย
นี่ ไปกัน
เฮ้ยมันโชว์ยอดดิ เราอยากไปถึงอ่ะ แล้วมันโชว์หนู
คุยกับลูกก่อนดีกว่า
วันนี้เรามา
อะไร
กดนี่
บ้าง
ลีดลีดเดอร์
ต้องเล่นเลย
นางงู
อะไร
อุ้ย
ผัก
นี่คือบักเพื่อนเล่นน้ำสงกรานต์
นะ
เล่นน้ำสงกรานต์
เอากระดาษเปียก
เรามาเล่นน้ำสงกรานต์กัน
น้ำน้ำย้อยลงปากไหลกระโดดพื้น อ๋อน้ำลายย้อย
เล่นน้ำสงกรานต์
มันได้ไปกินน้ำแล้วมันย้อย
เล่นน้ำสงกรานต์นี่เล่นน้ำวู้
อ๋อ โอ้
นี่
ก้มลงไปเช็ดมั่ว
นี่เล่นน้ำสงกรานต์กระโดดชึบชึบชึบอุ้ยตกน้ำ ขึ้นยังไงเนี่ย ปีน อุ้ย ปีนผิดขอปีนทางอื่นปีนทางนี้ก่อนปีนตรงๆนี่ปีนตรง นี่แล้วก็กระโดดหัวด้วยนี่เหยียบหัว
ตกใจตกใจ
อุ้ยอุ้ยจะเต้นตรงนี้ทำไม
ใจ
จะเต้นตรงนี้ทำไม อุ้ย
แบบนี้
นี่ ก็ ไป
แป้งแป้ง
โปะแป้งโปะแป้งใส่หน้าใคร โปะแม่ใส่หน้าใคร อ่านี่มีปืนฉีดฉันมีปืนฉีดน้ำปืนฉีดน้ำ
พี่ป้า โอ้แป้งมันจะมีความจริง โอ้
นี่
เสียเล่นจริงเนี่ย กูฟาร์มเวลเทพตาดีนะเนี่ย
ปืนฉีดน้ำ
เฮ้ยเสกซาเล้งขึ้นมาทำไมเนี่ย
เติมได้สิ
แม่ไปที่ไม่ได้ไปขึ้นกระบะซาเล้งเข้ามาเลย แม่ไปขึ้นกระบะซาเล้งเดี๋ยวก็ฉีดปืนฉีดน้ำใส่พวกคนแบบนั้นเลย
นี่ ในวันนี้เรามาปืนฉีดวันนี้เรามีปืนฉีดน้ำ ปืนฉีดน้ำ ฉีดใส่ลิงกอริลลา เอ้าใครฉีดน้ำใส่ใบเตยเนี่ย
เฮ้ย
ปืนฉีดน้ำ นี่ฉีดใส่นี่จะเจอไอ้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 ชุดชมพูนั่นอะ
อืม
นี่ใบเตยใส่กางเกงช้าง
อืม อืมที่อะไรเนี่ยแล้วอะไรสักทีอ่ะ น้ำลายด้วยนะ นี่เนี่ยอ้าวได้กี่เลย
อยากโดนยิง
ไปเลย
นี่วันนี้เรามาเล่น
ไม่ไม่จำเป็นต้องขี่กระบะแค่ขี่ซาเล้งก็พอแล้ว
วันนี้เรา ขี่ซาเล้ง
แต่ว่าไม่ใช่หาบ้านเข้าดิ
นี่ บ้านนี่บ้านนี้บ้าน จะเอาบ้านตรงไหน
เออ เออ เป็นเอาชีพเอาชีพไปคุย คุยหาพวกเขาสิคุยหาพวกเขา
นี่บ้าน วันนี้เรามันมีบ้านนะบ้านเป็นสีชมพูนะนี่มีปืนเอาขอเก็บปืนฉีดน้ำก่อน เก็บปืนฉีดน้ำนี่เอาปืนฉีดน้ำออกแล้ว วันนี้เรามาทำกับข้าวกิน ยังไม่ได้หิวนะต้องรอให้หิวก่อนหิวมาแล้วต้องรีบทำกับข้าว ทำนี่ผัดไทย นี่ นี่
ตอนไหน ตอนเนี้ย เออมันไม่มีดึกแล้ว น่าติดแล้วแต่พรุ่งนี้น่ามีอยู่
นี่กินข้าว
จะไปตอนนี้เลยเหรอ
กินข้าวกัน ออกกันนะ กินวันนี้กินข้าว วันนี้เรามาหาน้ำกาแฟกิน กาแฟโบราณราน
มันจะเป็นหญ้าพุ่งออกมา มีหญ้าพุ่งออกมา
ร้านกาแฟ โบราณ
อยู่บ้าน ไอ้นี่ส่งรับส่งยายอ่ะ
นี่
ขับรถส่งคนอย่างเดียวเหมือนละ
ร้านกาแฟโบราณไปทางไหน
คุ้นว่ะ พลังนี้คุ้นคุ้นว่ะใครอ่ะ ครับผม
ไอ้ตั๊ดอะนะ
จำชื่อมันไม่
ตั๊ดมาเฉย
กาแฟโบราณโบราณ
พลังพลังนี้คุ้นคุ้นว่ะ
น้ำนี้
ไม่ใช่รู้จักกัน รู้จักกันหมด
นี่ขอดื่มกาแฟโบราณโบราณ
ว่านี่ก่อน
ไอ้เหี้ยไม่เหมือนผลทีเล็กเอาผลอะไรไปขายด้วย
นี่ วันนี้เรามาเล่นเล่นปืนฉีดน้ำให้เพื่อน
คนขายผล
มันจบถึงกำลังขึ้นมหกนี่ทีเล็ก
วันนี้เรา
ไอ้โน่ผลฟีด
มาเอาซื้อปืนฉีดน้ำปืนฉีดน้ำ
โน่
ไหนวะ
ฉีดปืนฉีดน้ำใส่เพื่อน
ผลลิงว่ะ
ฉีดปืนฉีดน้ำ ฉีดปืนฉีดน้ำเล่นๆเลยฉีดฉีดฉีด ฉีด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 ใครฉีดน้ำใส่ใครเนี่ย ฉีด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 
นี่
สาม
ฉีดปืน ปืนฉีดน้ำ แบบ
ไอ้เหี้ยตั๊กมันหายไปไหนวะ
คน
บ้านนา
เลิกอ่ะ
กัน
เกเตเลย
ตอนนี้ฉีดน้ำใส่เพื่อน ฉีดน้ำใส่ทุกคนนะ นี่ฉีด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  ฉีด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 
มีผลที่ขาย มีผลลิงขาย
นี่เล่นน้ำ
ผลอะไรครับ
บ้านมัน บ้าน บ้านอากงเลยอ่ะ
อ้าวเหี้ย
อือฮึ เต้นเต้นทำไมเนี่ย ทำอะไร กระโดดออกไงเนี่ย
เราจะเล่นอยู่
เที่ยวแต่ไม่รู้มาเที่ยวแบบนี้เลยผ่านมา
เนี่ย
บ้านกูมา
แล้วที่เขาจะมา